สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา จำลองแมตช์การแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับ AFC บอร์นมัธครับผม ก็เป็นการพากย์บอลและ จำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ผ่านFIFA 23 หลังจากหายกันไปนาน แล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ ที่ติดตามช่อง YouTube เม้งและแฟนเพจ เม้งเล่นเกมทุกคนครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วย ครับก็ต้อนรับเข้าสู่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ วันนี้ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้าน สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของ AFC บอร์นมัธครับผม วันนี้นักเตะสองทีมเป็นลงสนามครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาชุดสีแดงส่วนบอร์นมัธมาชุดสีดำครับ นักเตะทั้งสองทีมเดินจับมือ ห่างหายกันไปนานครับสำหรับช่องจำลองช่องเม้งเล่นเกมครับ11รายชื่อตัวจริงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับก็ประตูดีเคอาร์กองหลังวันบิสก้าวาลานมาติเนสลูกชอกองกลางคาซิมิโลอิเล็กเซน กลางลุกบูโน่ครับ3กองหน้าครับแอนโทนี มาเชลแล้วก็ มาคันแรดฟอร์ดเอ้ยซานโชครับวันนี้ซานโชเล่นปีกซ้ายครับผม แล้วก็11รายชื่อตัวจริงของบอร์นมัธครับตามนี้เลยครับ กัปตันทีมเป็นเคลลี่ กลางมีคุกครับกองหน้าก็โซแลนเก้ สวัสดีปีใหม่ 2023 ทุกคนครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มสัญญาณครับ เป็นฝั่งแมนยูได้เคลียร์บอลบุกจากซ้ายไปขวา ห่างหายกันไปนานครับสำหรับช่อง YouTube เล่นเกมพากย์บอล และจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผ่านFIFA 23 วันนี้กลับมาแล้วครับ ปีใหม่ครับต้อนรับปีใหม่เปิดมาแบนมัส ติดวันบิสก้าเขียวหลังครับเป็นลูกเตะมุมบอลมัส โดยแอนโทนีครับเบอร์32บอลมัสเปิดเข้าไป เอาสกัดผิดครับบอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมต่อเนื่อง ของบอลสมาร์ทครับ เปิดเข้าไป ขึ้นโคก super save ดีเคอา มาดูภาพช้าครับเปิดลูกนี้โขกเต็มๆครับ แต่ไม่ผ่านมือดาวิดดีเคอาร์ super save ครับนิดเดียว เตะมุมอีกครั้งครับของบอลบัสครั้งที่3เปิด ขึ้นโคก บอลออกข้างเป็นลูกทุ่มครับ ดูภาพช้าอีกครั้งมง ติด super save ครับ บอลอยู่ที่บอลสมัต แอนโทนี เปิดเข้าไปก็เปลี่ยนโทษขึ้นโคกเรียบร้อยครับ ไลอัน เบอร์ 10 ของบอลสมัตคือโขกให้บอลสมัตนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับ 1-0 มาดูภาพช้าครับขึ้นลูกนี้ แมนยูยังตั้งเกมกันไม่ได้ครับเกมรับ เปิดเข้าไป ขึ้นโคก็เรียบร้อยครับผ่านมือดาวิดดีเคอาร์มีลูกชอขึ้นก็ไม่ถึงครับ เป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0ครับบอร์นมัธ1นาทีที่6ครับ ขึ้นนำเร็วครับแมนยูบอร์นมัธแมนยูว่าไงครับแก้เกม ต้องมาชมด้วยจะตีเสมอได้ ไหมครับ เพื่อนที่รับชมอยู่ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ จำลองแมตช์ผ่านระบบ AI ครับตามขึ้นมาให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ รับชมเพื่อความสนุกสนานครับจังหวะนี้แบ็คฝั่งซ้ายลูกชอ เปิดมาในกรอบเขตโทษอิเล็กเซนอยู่ตรงนั้น บอลสมัตมงออกหลังครับลูกเตะมุม ลุ้นลูกเตะมุมครับโดยอีเล็กเซน เปิดเสาแรกขึ้นไม่ถึงบอลมัดมงออกเก็บด้วยซานโช เลี้ยงไปฝั่งซ้ายได้ดูออกมาที่แอนโทนีเลี้ยงไม่ผ่านครับ บอลมัดเคลียร์ออก ดูภาพช้าครับลูกขึ้นนำเปิดขึ้นมาขึ้นโคก ตรงนั้นครับ มีลูกชออยู่ก็ ขึ้นไม่ถึงครับ มาลุ้นกันต่อครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอลอยู่ที่เบอร์ลิง แทงไม้แอนโทนีไม่ถึงครับติดผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแมนยูอยู่ที่มาร์ติเนสออกมาที่ลูกชอเลี้ยงมาผ่าน15 นาทีครับแมนยู0บอลมัด1พุก ออกที่เบอร์10ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เลี้ยงตัดมาก็ไม่ผ่านครับวารานเคลียร์ออกไป บอลอยู่ที่เลมา แมนยูเก็บบอลได้ครับ จ่ายพลาดกันไม่แม่นนะอิเลเชต เป็นบอลของบอลฟัสคุกออกไปที่เบอร์10ครับ เบอร์8เลมาสมิธ ออกข้างครับลูกเต็มมุมไปลูกทุ่มครับขอไฟ ทุ่มคืนกลับมาที่กองหลังครับ เลมาสมิธครับ ออกข้าง มีอยู่ในทุ่ม เพื่อนที่รับชมอยู่พรีเมียร์ลีกปีนี้เชียร์ทีมไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม ส่วนทางผมก็แมนเชสเตอร์เลยครับ คาซิมิโร่ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ 2023 ปีกระต่าย ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube เม้งเล่นเกมทุกคนครับ ที่เข้ามาชมสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ บอลอยู่ที่เรือมาบอลสมัต ออกมาที่เคลลี่ เบลลิง แข่งให้แอนโทนีไม่พาติดวาบิสกา แอนโทนีแย่งกลับมาได้ แอนโทนีฝั่งซ้ายเปิดเข้ามาในกรอบโทษติด แมนยูเขี่ยวไปครับ เขี่ยวมาก็เก็บบอลในแดนหน้าไม่ได้นะโซเลนเก้ออกไปทางเบอร์10คนที่มงให้บอลสมัตนำครับเบอร์10ชื่ออะไรครับ แอนโทนีเลี้ยงมาก็ไม่ผ่านครับแอนโทนีเจอแอนโทนี มาที่บูโน่ มาเชล อีเล็กเซน แห่งฟาวครับตรงนี้ อีเล็กเซนเปิดไม่กรอบเคโทษไม่ผ่านปูเล่นบอลสมาร์ทครับเคียวมาติด เก็บบอลได้โซลิเก้ เดินกลับไปเบอร์10ออกที่เคลลี่ เบอร์10เลยอันคิตตี้ครับ อีเล็กเซน แมนยูก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับโอกาสยิงยังไม่มี แอนโทนีมาแล้วฝั่งขวาเลี้ยงหลบไม่ผ่าน เลมา โดนคาซิมิโร่ตัดบอลนะครับคาซิมิโร่ก็ไปสะดุดขา เขี่ยวไปฝั่งซ้ายออกข้างครับเป็นลูกทุ่มโดยวันบิสกาทุ่มให้แอนโทนี วันบิสกา คาซิมิโร่ ที่อีเล็กเซนครับ บูโน่ ตอนนี้อีเล็กเซนบูโน่คาซิมิโร่แดนกลางทำอะไรไม่ได้ครับ เก็บบอลไม่ได้ครับจ่ายบอลก็ไม่พลาดจ่ายบอลก็พลาด ยังประสานงานกันไม่เข้า ที่เข้าทาง คาซิมิโร่ก็เสียบอลครับจังหวะนี้เริ่มมาตัดได้ เราคืนกลับมาก็เอาคาซิมิโร่ครับ พลาด เสียบแอนโทนีฟาวครับต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสิน อีก3 นาทีของทดเวลาบาดเจ็บครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0บอร์นมัธ1 ฝั่งขวาบอลมัส คริสตี้ เจบอลให้ผู้เล่นแมนยูครับ อยู่ที่อีเล็กเชต บูโน่ แทงมาคาซิมิโร่คาซิมิโร่ออกไปฝั่งซ้ายมาเซียวทดเวลา2 นาที มาเซียวจ่ายพลาดครับ ไม่ถึงแอนโทนีครับ ผู้รักษาประตูบอลมัดเขียวไปเก็บบอลได้ที่ซานโช ซานโชคืนกับหลังครับวาลานผู้ตัดสินเป่านกเวียนหมดเวลาครึ่งแรกครับ45 นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0 AFC บอร์นมัธ 1ครับไปรับชมครึ่งหลังกันต่อ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครึ่งหลังครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธในการพากย์บอลและจำลองแมตช์ผ่านระบบ AI ผ่าน FIFA 23 ครับ ทำขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วก็ครึ่งหลังเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมก็สวัสดีปีใหม่ครับปีกระต่าย 2023 หรือว่า 2566 ครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุข สมหวัง คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาครับ มารับชมกันต่อฝั่งขวาโดยซานโชแมนยูเปิดมาในกรอบเขตโทษ ขึ้นโคกโดยบูโน่ตีเซฟครับ เข้ามือผู้รักษาประตูของบอลสมัต เปิดยาวขึ้นมา ไม่ผ่านผู้เล่นแมนยูเก็บบอลได้แต่กิซิมิโร่ออกที่บูโน่ ขออภัยครับมาซิเอลเมื่อสักครู่คาซิมิโร่อยู่ฝั่งซ้ายครับลูกชอเติมเปิดขึ้นมาได้กรอบเขตโทษ บอลสมัตเคี้ยวมาแมนยูก็ยังเก็บบอลได้ครับซานโช เปิดขึ้นมาในกรอบเขตโทษก็ไม่มีผู้เล่นแมนยูขึ้นมงถึงครับ เก็บบอลได้วาลาน ผมที่ซานโชอีกครับ ฝั่งขวาซานโชเติมครับซานโชเปิดมาอีกรอบนึงขึ้นโคกไม่ถึงครับแอนโทนี ตัวเล็กครับขึ้นโคกไม่ถึงนะ บอลมัดฝั่งซ้ายแอนโทนี บอลมัดแอนโทนีแมนยูก็มีแอนโทนีครับ บอลอยู่ที่บูโน่ ล็อกเอาพลาดครับคุก แทงมาโซลิเก้ก็ลึกไปครับ มาติเนสมาตัดบอลได้ คือไปดีๆค่ะ เปิดยาวขึ้นมา แดนกลางมาเชียวลงมาช่วย สารงานในแดนกลางครับมาเชียว บูโน่ตัวสำรองยังมีมาคาเลตฟอร์ดครับ จะเปลี่ยนในตอนไหนครับ เอริกเทนฮากจะเปลี่ยนมาคาเลตฟอร์ดลงมาตอนไหนครับรอรับชมกัน ผ่านไปแล้ว63 นาทีครับแมนยูยัง0บอลสมัต1คุก โซเลงเกะ เลมาฝั่งขวาเติมมาคริสตี้ ส่งให้สมิธก็ไม่ถึงอ้าวโดนชนครับแอนโทนีล้ม แมนฝ่าฟ้ามีการเปลี่ยนตัวครับคริสเตียนอิเล็กเซนออกส่งเฟสลง ส่วน บอลมัดส่งเบอร์16ลงมาครับเลวินคุกออก ทำไมไม่เปลี่ยนมาคัสแรชฟอร์ดลงมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวลาเหลือไม่มากครับ25 นาทีเสร็จ ของที่ลูกชอ แทงมาบูโน่ แฟนัน บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่ม บอลอยู่ที่ บอลสมัตเคียวไปครับเป็นลูกทุ่มของแมนยูลูกชอ คืนมาที่เฟสครับ แทงออกไปคาซิมิโร่หน้ากับโทษก็จับบอลยาวครับบอลสมัตเคลียร์บอลออกไป วาลัน เฟส เที่ยวเวลาอีกครั้งครับคาซิมิโร่ โดนไม่บอลยังอยู่ที่บูโน่ แอนโทนีเติมแล้วไม่จ่ายครับ บูโน่แฟนเดส ฝั่งซ้ายเมื่อสักครู่ มีช่องแล้วระบบ AI ส่วนมากไม่ชอบจ่ายครับ แอนโทนี คาซิมิโร่ลูกชอเปลี่ยนฝั่งกันไปคาซิมิโร่ มาเชียวถึงจะมาคาซิมิโร่ก็ไม่ถึงครับ75 นาทีครับแมนยูยังตามหลังบอลมัดอยู่1ลูกครับ ฝั่งขวาซานโช เติมแล้วต้องวิ่งกันแล้วครับเร่ง speed เกมครับ มาเชียว แทงติดครับโอ้โหมาเชียว อะไรครับเนี่ยแมนยู โดนบอลสมัต ตั้งรับรอสวนกลับครับ เปิดมาก็ติดครับบอลมัสก็ไม่มีอะไรครับแมนยูไม่มีอะไรเลย บูโน่ ออกที่วันบิสกา วันบิสกาฝั่งขวา คืนกลับมาวาลาครับ ออกไปที่ฝั่งซ้ายลูกชอ ก็ขึ้นบอลไม่ได้ครับขึ้นเกมไม่ได้ขึ้นได้ออกที่คาซิมิโร่แทงให้ เฟสก็ไม่วิ่งครับระบบไอ FIFA 23 สวิน Nintendo คืออะไรครับ ไม่วิ่งนะครับภาคบอลอารมณ์เสียแล้วครับตอนนี้ ทำไมไม่ยิงครับ ขออภัยด้วยครับผม เป็นการจำลองแบบผ่านระบบ AI ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธ แทงลูกนี้ขึ้นมาโซลิเก้มาตีเนสมาตัดบอลไว้ได้ ดีเคอาร์เคี้ยวไป เฟสมงบูโน่ก็มงให้เฟสว่าไง เฟสรอเอ้าว่าไงครับเฟสแทงให้คาซิมิโร่ว่าไงครับ วนออกไปที่วันบิสก้าฝั่งขวา วันบิสก้าแทงไปฝั่งขวาซันโชเปิดขึ้นมาในกรอบเขตโทษขึ้นโคก ตัวก็เล็กครับเปิดมงมีการเปลี่ยนตัวครับโอ้โหเพิ่งเปลี่ยนตัวแอนโทนีออกส่งมาคาแรดฟอร์ลงไป ลงมาทำไมครับหมดเวลาแล้วเนี่ย2 นาที ลูกเต็มจากบูโน่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดไม่ได้กรอบเขตโทษเสาสองขึ้น ไม่ถึงครับบอลเข้ามือผู้รักษาประตู เปิดยาวไปครับ ฟาวล์ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปฟาวล์แล้ว หมดเวลา1 นาทีครับ แรดฟอร์ดลงมาทำไมครับเมื่อสักครู่บอลก็ไม่ได้จับ ระบบ AI ครับคอม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเวลาครับจบ 90 นาทีเป็นอันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์0-1ครับ จากคริสตี้นาทีที่ 6 ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบครับ ก็หากผิดพลาดกันได้ขออภัยในนาทีนี้ด้วยหากชื่นชอบและถูกใจฝากไลค์แชร์และ subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับและแฟนเพจ ไว้พบกันโอกาสหน้าวันนี้ก็จากไปด้วยคำว่าสุขสมหวังคิดสิ่งใดก็สมหวังทุกการครับสวัสดีปีใหม่ 2023 ปีกระต่ายครับปีนี้ พบกัน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ